สองวันที่นักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์จากหลายมหาวิทยาลัยได้มาเรียนรู้ร่วมกันในค่ายกิจกรรมสร้างเสริมสื่อสร้างสรรค์คุณธรรมนอกจากเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติด,ด้วยตนเองอีกส่วนหนึ่งก็คือการได้มาฟังประสบการณ์ในการทำงานจริงของรุ่นพี่นักสื่อสารมวลชนมืออาชีพทั้งคนทำข่าวสารคดีละครภาพยนตร์ ที่ยินดีมาแบ่งปันความรู้ช่วยเปิดโลกกว้างนำเสนอมุมมองในการผลิตสื่อที่มีคุณภาพมีคุณธรรมให้กับน้องๆถ้าจะเป็นนักสื่อสารมวลชนมันจะต้องมี2ออย่างประกอบกันอ่ะก็คือมีความเป็นมืออาชีพกับมีคุณธรรมจริยธรรมในวิชาชีพและการบันเทิงก็ก็ต้องมีคุณธรรมรายการข่าวสารก็ต้องมีคุณธรรมรายการทั่วๆไปเนี่ยทอกเธอก็ต้องมีคุณธรรมหมดนอกเหนือจากการมีจิตสำนึกเชิงคุณธรรม ซึ่งเป็นจรญญาบาัลสำคัญของนักสื่อสารมวลชนทุกคนแล้วแง่คิดมุมมองทักษะในการนำเสนอเรื่องราวดีๆให้หน่าสนใจคือบทเรียนที่ผู้เข้าร่วมอบรมได้เรียนรู้เต็มๆ ดยมีรุ่นพี่มากความสามารถอย่างคุณจิระมลิกุลเต็มใจมาช่วยดูมาช่วยวิจารณ์พร้อมให้คำแนะนำดีๆให้กำลังใจน้องๆที่ตั้งอกตั้งใจทำงานกันมาอย่างสุดฝีมือเรื่องไปบอกให้วัยรุ่นพูดเรื่องคุณธรรมเนี่ยมันยากอะฮะมันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยมันเป็นยาขมของเด็กๆอะมันอาจจะต้องอาศัยเวลาหน่อยที่จะทำให้เขารู้สึกว่า คุณธรรมมันอยู่ในวิถีชีวิตมันมันอยู่ในจิตใจของเราครับปีที่สําเร็จผลนี่มันไม่ใช่ปีนี้อาจจะ5ปีหรือ10ปีก็ได้ครับแต่ว่าถ้ามันได้เริ่มแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งดีครับรายกายรของเราต้องสร้างสรรค์มองปัญหาของคนี่เศษการช่วยกันบ่มเพาะนักสื่อสารมวลชนรุ่นใหม่ที่มีคุณธรรมสามารถสร้างสื่อสร้างสรรค์จันลงสังคมจึงเป็นเรื่องที่มีค่ามีความหมายต่อทางปัจจุบันและอนาคต ยิ่งผมมาครั้งนี้ผมว่าเขาแบบช่วยลดน้ำช่วยพวนด,ดินให้สิ่งที่อาจารย์ผมปลูกฝังมาเกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมของสื่อมันโตขึ้นและตอนนี้มันมันเริ่มที่จะเป็นต้นกล้าที่แข็งแรงถ้าเกิดสื่อดีนมเชื่อว่ามันจะทำให้สังคมดีขึ้นแนะ่ๆนะผมจะกลับไปประยุกต์ใช้ให้มันดีที่สุดครับในตามแบบที่ผมได้เรียนมาสองวันนี้